สวัสดีมื้ออยู่บ้านอยู่เฮียนจ้า ยายโสสิเฮ็ดอีหยังมื้อนี้ กำลังว่าสิกินข้าวจ้าพี่น้องบ่แม่นกินข้าวดอกกินก๋วยเตี๋ยว กินเส้นคือเก่าล่ะจ้ามักกินเส้นหลายเป็นจั่งใดน้อทางบ้านเฮานั่น ฮ้อนกำลังสิฮ้อนเนาะทางนี้ก็หนาวคือเก่าล่ะจ้าหนาวบ่อยากเว้าเรื่องอากาศบ่อยากพากจ้าทางนอกก็คือเก่าจ้าทางนอกก็คือเก่าเนาะโอ้ยมื้อใดก็ถ่ายแต่ หิมะให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องจักสิถ่ายอีหยังให้เบิ่งเนาะ มันละบ่มีสวนดอกหมอกดอกไม้อันบ่มีบักม่วงบักอัน อีหยังสวนผักสวนหญ้าคือบ้านเฮาแหม นี่ล่ะจ้ะมีแต่หิมะ โอ้โพดโพบักโม่บักแตงเนาะมามามากินข้าวนำกันบาดนี้ได้อีหยังกินมื้อนี้ ซดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆจ้ะพี่น้อง ซดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนี่ล่ะผักของเฮาก็ได้เนาะ มาเด้อมาเด้อมาซดนำกันบาดที่นี่ กินบ่เปิดบ่อิ่มก็แม่นเส้นนี่แหละจ้ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาซดนำกันบาดที่นี่ ก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเอาเอง ที่แรกว่าสิตำบักหุ่ง ว่าสิตำบักหุ่งกินเผ็ดๆก็น่าว่าซั่นว่าบาดที่นี่คันแม่นตำบักหุ่งพ่อใหญ่บัดบ่ได้กินนำจั่งซี้นะ ก็เลย พอดีเราอยู่บ้านจั่งซี้ก็เลยเฮ็ดกินนำกันจ้ะ คันกินก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้เรากินนำได้อยู่ ตำบักหุ่งอั่น เพิ่นบัดกินนำบ่เป็นก็เลยเฮ็ดจั่งซี้จ้ะ ถั่วงอกนี่ก็เฮ็ดเอาเองเด้จ้ะพี่น้อง เก่งคักจังว่า มาอยู่เมืองนอกเฮ็ดกินเป็นเบิด แซ่บแซ่บ แต่ปีบ่มีปอกบ่มีอันกล่องน้อยจ้ะ มีแต่กล่องใหญ่ๆกล่องนี่เจ็ดสิบสองคนจ้ะพี่น้องถ้าเป็นตีเป็นเงินบ้านเฮาก็สิได้เล่า สองร้อยกว่าบาท หรือเปล่า อืมประมาณสองร้อยกว่านี่แหละจ้ะสองร้อยสามร้อยเนาะ อืม กินกับบักพริกหยวก อืมแซ่บ ยายโสคือเฮ็ดถั่วงอกเองบ่มีขายติอยู่เมืองนอกบ่สิว่าเนาะ มีอยู่จ้ะอยู่นำห้างมีอยู่แพ็คน้อยๆนี่ล่ะแพ็ค ในลาวสิบเก้าโคนสิบเจ็ดโคนจ้ะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็สิ ในลาวสี่สิบ สี่สิบห้าสิบบาทเนาะ ประมาณห้าสิบบาทจ้ะ อยู่นำห้างแต่ว่าอยู่นำร้านเอเชียก็มีอยู่ เฮาก็บ่ได้ไปจั่งซี้นะลางเที่ยก็ยากจั่งซี้นะ น้องเกี้ยงแอดแลดเลย <laughs> แซ่บคักแซ่บแน่ก็จังว่า นี่ล่ะคนสิจ่อยไปหน้าเป็นจั่งซี้แหล้วเนาะ เออเป็นหยังยายโสคือจังอยากไปปลูกผักอันอยู่เมืองไทยขายว่าติ อันซังมันแพงไหมพี่น้องมาอยู่เมืองนอกแล้วแพงผักแพง ว่า พี่น้องบ่สิว่าอันปลูกผักก็บ่ได้ราคาดอกมันก็แม่นอยู่จ้ะคันไปเปรียบเทียบแล้วเนาะอันยามมันขึ้นราคายามขึ้นราคาก็ขึ้นจ้ะตามที่ยายโสเคยขายผักมาจั่งซี้ ถ้าบ่ท่วมราคานี่ก็ขาดทุนบ่คุ้มค่าปุ๋ยบ่คุ้มค่ายาเนาะ ยังสู่ว่าก็ คันแม่นกลับไปอยู่บ้านก็สิปลูกพอได้อยู่ได้กินล่ะจ้ะพอประหยัดต้นทุนจักหน่อยเนาะ คันปลูกพอได้กินพอบ่ได้ซื้อเพิ่นกินจังซี้นะเฮ็ดม่วนๆไปซั่นเด้ความฝันของยายโสวันต่อไปคันแม่นกลับไปอยู่เมืองไทยวันต่อไป อันโพสต์ของน้องคนหนึ่งมื้อเช้านี่ เพิ่นว่า เพิ่นอยากอัน เพิ่นว่าเพิ่นคบกับคนสวีเดนคบกับคนสวีเดนได้สองปีว่าซั่นว่า คบกับคนสวีเดนได้สองปีแล้วบาดนี้ มีอัน ฝรั่งนี่เที่ยวไปไปหาเพิ่น ปีละสองเที่ยสามเที่ยเพิ่นว่า ปีละสองเที่ยสามเที่ยว่าซั่นว่าโอ้ยจิตก็หัวหยุ่งหัวหยองพี่น้อง ปีละสองเที่ยสามเที่ยบัดนี้ฝรั่งเลยขอแต่งงานว่าซั่น ขอแต่งงานเพราะว่าเพิ่นหย่าจากอัน เมียเพิ่นแล้วเพิ่นหย่าจากอันเมียฝรั่งเพิ่นแล้วเพิ่นมีลูกน้อยนำว่าซั่นว่า เพิ่นอยากขอแต่งงานแล้วมาอยู่อยู่นำกันอยู่พี่นำว่าซั่นอยู่สวีเดนนำว่าซั่นเพิ่นว่ายายโสก็อยู่สวีเดนเนาะพี่น้องก็เลยเว้าเรื่องสวีเดนจ้ะ บาดที่นี่ ตามความคิดของยายโสเนาะอันนี้ความคิดส่วนตัวจ้ะพี่น้อง ขอแต่งงานน่ะก็อย่าฟ้าวไปแต่งต่อไป ให้มา ให้มาอยู่นำกันเบิ่งซะก่อนมาเบิ่งหม่องอยู่หม่องเซาเขาซะก่อนมาอยู่หม่องมาเบิ่งหม่องนอนเขาซะก่อนมันเป็นจั่งใดหม่องนอนมันน่ะ <laughs> หม่องนอนห้องน้ำห้องในอิหยังมาเบิ่งมาอยู่นำกันจักอย่างขี้ร้ายจักหกเดือนซะก่อนเนาะจักค่อยแต่งจักค่อยตัดสินใจแต่งจั่งซี้นะ เฮายังบ่รู้ว่าเขาเป็นหนี้เป็นสินเฮายังบ่รู้ว่า เขารับภาหลอกภาระอิหยังจั่งซี้นะแม่นอยู่เขาไปเที่ยวเมืองไทยน่ะมันบ่คือเขามาอยู่พี้เดะจ้ะ เขาไปเที่ยวเมืองไทยนี่คือเขาเตรียมเงิน เตรียมเงินเตรียมไปกินหรูอยู่ดีเตรียมไปเที่ยวคักๆเนาะ มันบ่เป็นมันบ่เป็นสภาพแบบนั้นเด้จ้ะอันนี้บ่ได้ว่า อัน บ่ได้ว่าโอ้ยยายโสคือว่าจั่งซี้ห้ามบ่ให้แต่งงานอิหยังจั่งซี้นะมันบ่แม่นจั่งซั้นจ้ะ แต่งน่ะมันแต่งได้ง่ายโพด แต่ว่าการแต่งงานนี่ใบทะเบียนสมรสมันก็บ่ได้มันบ่ได้การันตีอิหยังให้คนที่อยู่นำกันนะ แต่งงานนี่มันก็ ก็แค่การเริ่มต้นของชีวิตเนาะแต่ว่ามาศึกษากันดีที่สุดจ้ะอย่าเพิ่งไปฟ้าวตัดสินใจแต่งเนาะเฮาบ่รู้ว่าเขามีหนี้มีสินเฮาบ่รู้ว่าเขารับภาระอิหยัง บาดที่นี่ยิ่งเฮาบ่ได้ภาษาจั่งซี้ คันเวลาอยากหย่านั่นโอ้ยผู้ลางคนนั่นน่ะ ไปจ้างทนายทนายไทยอยู่สวีเดนไปหาทนายบาดนี้มีแต่ความเดือดร้อนบาดนี้ ทรัพย์สินผู้ลางคนน่ะหาได้แล้วฝรั่งก็สิฟ้องเอาทรัพย์สินจนหมด ขนาดทองซื้อให้เมียแล้วก็ยังสิฟ้องเอาก็ได้ยังสิฟ้องเอากลับคืนได้เด้พี่น้อง เออยามยามมันซังกันมันบ่คือยามฮักกันเด้ ยามฮักกันว้าอิหยังก็ซื้อให้เบิดแม่นบ่ มาที่นี่ยิ่งเฮาบ่เก่งภาษายิ่งเฮาบ่ได้ภาษาจังซี้นะ ก็เพิ่งมาใหม่ก็ยังบ่ทันได้เนาะเฮาก็อย่าฟ้าวตัดสินใจแต่งงานเนาะมาอยู่มาศึกษาใจกันซะก่อนจ้ะทนายที่เขาเจ้าซอยผู้หญิงไทยจังซี้นะกลุ่มทนายนะ เพิ่นยังมีเรื่องราวของผู้หญิงไทยเนาะที่มีปัญหาเกี่ยวกับการหย่าจังซี้นะ ก็เลยไปอ่านป๊าดมันเป็นปานนั้นติฝรั่งซั่นดอก สิฟ้องเอาเบิดสิฟ้องเอาอันซื้อทองซื้อหยองให้เงินให้คำเมียเท่าใดก็สิฟ้องเอาเบิดจังซี้นะ ก็ผู้หญิงไทยก็เลยจำเป็นต้องไปหาทนายซอยจังซี้นะทนาย ก็คนไทยนำกันนี่แหละเนาะที่อาศัยไผเพิงกันจังซี้นะพี่น้องที่ได้ภาษาภาษานะ นี่ล่ะอีกข้อหนึ่งเนาะมาเที่ยวซะก่อนมาเบิ่งหม่องอยู่หม่องเซาเขาซะก่อนจ้ะจั่งค่อยมาตัดสินใจแต่งงานจ้ะบ่แม่นว่าเขาไปเที่ยวเมืองไทยเที่ยวไปเที่ยวเมืองไทยแล้วมันแม่นตอนเขาไปเที่ยวเมืองไทยน่ะเขามีเงินเด้พวกน่ะพาอัน ไปเช่าอยู่โรงแรมอันดีๆพาไปกินร้านอาหารใหญ่ๆพุ่นน่ะ มันแม่นเขาไปเที่ยวจ้ะไปเที่ยวมาเบิ่งมาเบิ่งซะก่อนมาเบิ่ง <laughs> เขามาเบิ่งซะก่อนมาเบิ่งคือยายโสมาเบิ่งนี่ มาเบิ่งว่าเขาอยู่จั่งใดกินจั่งใดชีวิตที่แท้จริงของเขาเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ เห็นเมียฝรั่งเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกเห็นเมียฝรั่งว้ายคือคือมาลำบากแท้อัน ไปเก็บเห็ดขายเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกมันคือลำบากแท้มันปานนั้นติว่าซั่นคันบ่คันบ่เข้ามาเบิ่งน่ะบ่รู้จักว่าโอ้ชีวิตเมืองนอกมันเป็นจั่งซี้ติ แทบสิเบิดซุคนจ้ะพี่น้องน้อยดอกผู้สิอยู่เรือนซื่อๆผู้สิเป็นแม่บ้านแม่เรือนซื่อๆนั่นน่ะผัวสิให้เงินเดือนใช้นั่นน่ะ ร้อยหนึ่งมีพอสิบคนบ่ <laughs> ตามที่ยายโสเห็นมาตามที่ยายโสอยู่เอ่ออยู่เมืองนอกมาวันต่อไป ร้อยหนึ่งยายโสบ่ทันได้เห็นพอสิบคนที่ผัวให้อยู่เรือนซื่อๆให้เงินเดือน ให้เงินเดือนใช้จั่งซี้นะแทบสิบ่มีเลยจ้ะ มันบ่คือเขาไปเที่ยวจ้ะ ผู้ลางคนน่ะเขาก็ติดหนี้ติดสินติดหนี้ติดสินไปเที่ยวจ้ะพี่น้องก็มีจ้ะอันนี้ยายโสก็เห็นมาแล้ว ติดหนี้ติดสินไปเที่ยวไปกลับมาแล้วเขาจั่งค่อยมาทำงาน อืมปานนั้นล่ะ ป่านนี้หมู่เฮาบ่รู้เรื่องรู้ราวแม่นบ่หมู่เฮาบ่ทันได้เคยมาอยู่เมืองนอกเมืองนาจั่งซี้หมู่เฮา โอ๊ยแต่กี้ก็บ่รู้เรื่องจ้ะผู้อยู่เมืองไทยก็ว่าว้ายฝรั่งคือเงินหลายแท้ อีมาสัมผัสปีมาสัมผัสอยู่เมืองนอกปีจั่งสิเห็นจ้ะจั่งสิเห็นฝรั่ง จั่งสิเห็นชีวิตอันแท้จริงของเขาน่ะว่าเขาอยู่จั่งใดกินจั่งใดเนาะ ผู้ลางคนน่ะก็ มาก็มีลูกมามีลูกมีเต้านำกันเนาะอัน ผู้หญิงไทยผู้ลางคนน่ะอันนี้เว้าความจริงเลยจ้ะอันนี้ผู้ลางคนเพิ่นก็มีลูกมีเต้านำกันมีลูกหลายคนแม่นบ่ก็หาเลี้ยงทำงานหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าซอยกันจ้ะ กว่าสิได้กลับไปยามบ้านยามเรือนกว่าสิกลับไปเมืองไทยจั่งซี้ ผู้ลางคนน่ะก็แทบสิบ่ได้กลับไปเมืองไทยจ้ะก็ญ้อนว่าภาระกว่าสิได้ไปจั่งซี้นะ คันลูกหลายคนแหน่จั่งซี้นะ หลายปีก็บ่ได้ไปเยี่ยมผู้ลางคนน่ะบ่ไปเยี่ยมบ่ได้ไปยามพี่ยามน้องก็มีจ้ะ อันมีหลายอย่างบ่แม่นว่า มาอยู่เมืองนอกบ่แม่นว่าแต่งงานแล้ว ชีวิตมันสิสวยหรูโลด <laughs> จ้าคลิปนี้ยายโสก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะมาเว้ามาโซกันจะทักทายกันขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเลยจ้ะเด้อขอบคุณผู้ที่กดติดตามทั้งใหม่และเก่าจะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every